สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ดอกอ้อยบานขานข่าวประชาสัมพันธ์ สกร.ระดับอำเภอโนนสะอาดค่ะ สกร.ระดับอำเภอโนนสะอาด พร้อมเล่าข่าวประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานกิจกรรมของสกร.ระดับอำเภอโนนสะอาด ให้กับทุกท่าน วันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นางสาวกนกพันธ์ ชลสิงห์ ผอ.สกร. ระดับอำเภอโนนสะอาด มอบหมายให้ครูสกร. ดำเนินงานโครงการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษากระบวนการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเพื่อให้ผู้เรียนมีการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สกร. ระดับอำเภอโนนสะอาด เป็นสถานศึกษาที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานสกร. ให้กับกลุ่มเป้าหมาย ตามบริบทของชุมชนและพื้นที่ เพื่อปรับปรุงชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงรายได้ของประชาชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งบนศักยภาพของชุมชน เกิดการออม เกิดกองทุนต่างๆ ในหมู่บ้าน มีรายได้เสริม ลดรายจ่าย สามารถพึ่งตนเองได้ เกิดการแบ่งปันเอื้อเฟื้อและเกิดความรักความสามัคคีในชุมชน สกร. ระดับอำเภอโนนสะอาด จึงได้จัดทำโครงการจัดการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขึ้น